ใครที่คิดถึงบรรยากาศฟุตบอลไทยลีกของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะวันเสาร์นี้นะครับมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันได้ในฟุตบอลนัดพิเศษ Charity Football Match 2023 กับสโมสร True Bangkok United ณ สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมได้เลยนะครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรการกุศลนะครับเพื่อระดมทุนหาเงินรายได้ให้กับสมาคม Special Olympic แห่งประเทศไทยนะครับก็จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับหลังจากปีที่แล้วนะฮะโอ้โห ยิงกันถล่มทลายมากๆเลยนะครับเป็นสโมสรเมืองทองเนี่ยฮะที่นำไปก่อนครึ่งเวลาแรก3-1นะฮะก่อนที่ทูเองจะตามไล่ตีตื้นมาเสมอกัน 4-4 นะครับจนท้ายที่สุดซาดอร์มิซาเยฟจะมายิงประตูชัยให้เมืองทองคว้าเอาชัยไปได้ก่อนนะฮะในปีที่แล้ว5-4นะครับซึ่งคู่นี้จะโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ณสนามธันเดอร์โดมนะครับวันนี้เมืองทองทีวีก็เลยมีบทสัมภาษณ์ความพร้อมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เดี๋ยวจะมาเฉลยสักนิดหนึ่งนะครับว่าวันเสาร์นี้คุณจะได้เห็นในการทำทีมที่เปลี่ยนแปลงไปของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้รวมไปถึงอาจจะมีเซอร์ไพรส์นักเตะใหม่นะฮะให้แฟนคลับสโมสรได้พบปะได้ถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชโอมาริโอยูรอฟสกี้เพื่อกระตุ้นต่อมอยากนะฮะอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจทั้ง2สโมสรกันที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันเสาร์นี้นะครับอย่างน้อยๆการซื้อตั๋วการซื้อของที่ระลึกในงานนะฮะ รวมไปถึงการประมูลชุดแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นการทำบุญให้กับสมาคม Special Olympic เพื่อให้น้องๆ Special Olympic เนี่ยใช้ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆด้วยนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
What is the team that you expect to put
We change a lot.
on?
We change a lot, especially in the last line. We are trying to adjust and adapt fast, how much is possible at the moment. But in general, as you know, my style is that I don't have excuses. We just need to work hard and we have a system of playing, and we need to push the guys to quickly understand and to be ready for the season.
โอเคในแนวรับนะครับเราเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับระหว่างที่ซ้อมกันมาก็มีการสลับตำแหน่งเพื่อจะทดสอบนักเตะแต่ละคนนะครับในแนวรับที่เอาเข้ามานะครับ สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้เราพยายาม push หลายอย่างให้กับนักฟุตบอลนะครับเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจในระบบการเล่นของเราแต่นี่ไม่ใช่ข้ออ้างของมาริโอเลยนะครับมาริโอบอกว่าเขาพร้อมที่จะ ผลักดันให้นักกีฬานะครับเรียนรู้ให้เร็วนะครับเพื่อที่จะมาช่วยเราในฤดูกาลนี้ครับ
ครับการเสียเอกนิษฐ์ปัญญาโค้ชมองยังไงแล้วก็พูดถึงการเดินทางของเอกนิษฐ์ที่เจลีก
Talking about Ekanit.
I wish him all the best. First of all, I need to say about Ekanit, honestly, he's an amazing person. That's the most important for me. And then as a professional is also, it's nice to have player like this in the team. It's beautiful to work with him. And I also need to say that I think this season should be his season.
Because now Sardor left and this spot is open, but unfortunately he will leave. It's good for him, bad for us.
อือฮึ
But that's football. I just wish him all the best, and I think he needs still to work very hard and to improve because he can, and to show in Japan, I hope so, in J League his talent and to don't come back soon in Thai League.
โอเค ก็พูดถึงเอกนิษฐ์นิดนึงนะครับ ก็บอกว่าเอกนิษฐ์เนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ดีนะครับ ส่วนตัวแล้วเขาชอบเอกนิษฐ์มากนะครับทั้งเทคนิคทั้งอะไรที่อยู่ในสนามนะครับ แล้วก็ ความเป็นนักเตะความเป็นมืออาชีพที่อยู่กับทีมนะครับ การไปเจลีกนะครับแน่นอนครับจริงๆมองว่าฤดูกาลนี้จริงๆถ้าเอกนิษฐ์ไม่ได้ไปเนี่ยโอกาสของเอกนิษฐ์กับทีมเราเนี่ย น่าจะเปิดกว้างนะครับ เพราะว่าเรามีปล่อยซาดอปล่อยเอริกปล่อยไปหลายตัวนะครับในแนวรุกตัวต่างชาติ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของทีม แต่ก็เป็นความโชคร้ายของเรา เป็นความโชคดีของเอกนิษฐ์แล้วก็ความโชคดีของอุระวะนะครับที่ได้เอกนิษฐ์ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนครับเอกนิษฐ์ยังมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับ จะต้องทำงานให้หนักขึ้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในเจลีกนะครับ แต่ที่แน่ๆครับมาริโอยังไม่อยากเห็นเอกนิษฐ์กลับมาเร็วนักนะครับ ก็อยากให้ไปแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ไปอยู่ให้เลยตามเลยกว่าสัญญายืมตัวที่เรามี
Last question ครับ วันที่ 29 จะเห็นแท็กติกใหม่จากโค้ชมาริโอ ยูรอฟสกี้
We play against BU second game in the season,
อือฮึ
then it's friendly game, it's no excuses, but we'll mix a lot, and probably we'll see some new players, but let's see, I have already some plan, the game is important, but then not the most important. The most important is to everyone stay healthy and to be ready for the 12th of August, for the beginning of the season.
สิ่งสำคัญของเกมวันนี้นะครับก็คือมา celebrate ความเป็น Special Olympic ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นมาเนี่ยก็จะมองถึงเกมนะครับ แน่นอนว่าผู้เล่นตัวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยหลายตัวน่าจะยังไม่ได้ลงนะครับ แต่ก็จะมีโอกาสให้กับนักฟุตบอล ตัวสำรอง แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในทีมนะครับที่อยู่ ในการซ้อมที่เราคัดกันมาเนี่ยครับทุกคนจะมีโอกาสได้เล่นในเกมนี้นะครับ แน่นอนว่าเราจะยังไม่เปิดเผยอะไรมากนะครับสำหรับเกมที่เราอุ่นเครื่องเพราะว่าจริง ๆ แล้วเรากับ BU จะต้องเจอกันในแมตช์ที่ 2 ของฤดูกาลซึ่งน่าจะถ้าเทียบไปน่าจะเป็นช่วงประมาณสักวันที่ 19-20 เพราะฉะนั้นก็เราก็คงจะไม่ได้เปิดเผยอะไรแท็กติกอะไรมากมายนักสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้ครับแต่แน่นอนว่าจะเล่นเกมอย่างสนุกแน่นอนครับ
See you on Saturday. Come to support.
เจอกันวันเสาร์นะครับ
Thank you.
ขอบคุณสำหรับความร่วมมือความแรงเชียร์ของทุกคนด้วยนะครับ